อะไรเจ้าคะ เฮ้ย
ทำให้ดีๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่านะ
เฮ้ย
อย่านะ
เจ้าค่ะ
ทำอะไรให้มันเข้าตาด้วย
เจ้าค่ะ เฮ้ย
ไปเถอะ
แตกอีกแล้วผมแม่
อ้าว
เห็นไหม ไม่ได้กินดีแล้วจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือกกินแผ่นที่มันไม่แตกได้ นี่ หม่อมแม่เนี่ยทำให้ดีนะยิงนะ
ยิงอะไรเจ้าค่ะ
ยิงยิง
ยิงอะไรเจ้าค่ะ
เฮ้ยปีเฮ้ย
โอ๊ย
ปัง
ปัง
ตามลูกปืนใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ปืนมันสีชมพูมันก็ออกเสียงนั่นแหละ มันเป็นปืนเด็กเข้าใจไหม เอาล่ะฟังหม่อมแม่นะเดี๋ยวหม่อมแม่จะพาเธอสองคนไปถวายให้กับพระปิ่นทองแต่ว่าหม่อมแม่น่ะจะกลายร่างเป็นมานพก่อนแล้วก็ความลับเรื่องนี้อย่าไปบอกให้พระปิ่นทองรู้เด็ดขาดเลยเข้าใจไหม
อ๋อ
ไม่บอกเลยค่ะ
เจ้าค่ะ
หม่อมแม่ไว้ใจสร้อยสุวรรณจันทรก็เลยบอกให้รู้แล้วเดี๋ยวพอหม่อมแม่น่ะพาสร้อยสุวรรณจันทรไปถวายกับพระปิ่นทองแล้ว
เจ้าค่ะ
หม่อมแม่เนี่ยก็จะกลายร่างเป็นแก้วหน้าม้า
อ้าว
ไปรอพระปิ่นทอง ที่เมืองมิถิลา
ดีจ้ะค่ะชอบ
และพอพระปิ่นทอง
ขยัน
พาสร้อยสุวรรณจันทร กลับไปที่เมืองมิถิลา และเราก็จะได้ประสบพบกันอีกหนึ่งครา
นั้นพวกหม่อมฉันทั้งสอง
และมันก็จะมีเรื่องสุขสันต์หรรษา
ลาเหรอเจ้าค่ะ
ลาเจ้าค่ะลาเจ้าค่ะ
ให้เราน่ะได้เล่นกันมากมาอ่ะ
ไม่ใช่ เขานอนเยอะไป
เดี๋ยวหม่อมแม่ตามไปนะจ๊ะสร้อยสุวรรณจันทรเหมือนรำคาญหม่อมแม่เลยอ่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
เมื่อเป็นที่ ของอีแก้ว ต้องหลอกกันแล้วให้ลั่นคอยคิดฆ่าบีบคั้น แกล้งกีดกัน ก้าวกาย องค์หม่อมพ่อ หม่อมผัว แกล้งพันผัวเพอ พำเขา แกล้งใช้ ให้ช้ำเขา สั่งให้ทำลูกชายมีหลวงตาช่วยเชียร์ถึงได้เป็นเมียปิ่นทองมีลูกชายเกิดในท้องสายเลือดปิ่นทองทำได้ ถวายลูกเล่นหลอกล่อให้ปู่ ให้พ่อ มันอาย เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะคะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องจากท้องเรื่อง แก้วหน้าม้าตอนถวายลูก